สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับเราจะเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Camel Up นะครับ
Have you any idea why?
โดยที่ Camel Up ตัวนี้เป็นตัว Second Edition ด้วย ไม่รู้จะเรียกว่า Second Edition ได้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้มันทำกี่ Edition แล้วแต่หลักๆแล้วเป็นตัวใหม่แล้วกันนะครับ ที่มีกฎเปลี่ยนด้วยนะครับ แล้วก็ Component เนี่ยเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเกมเป็นไงบ้างครับผม ก็มาดู setup เกมนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็บอร์ดตรงกลางนี่คือสวยงามหรูหราหมาเห่ามากๆสำหรับ Edition นี้นะครับ ให้ดูบอร์ดก่อนละกันว่า ทั้ง artwork เปลี่ยนใหม่แถมมีต้นต้นมะพร้าวต้นปาล์มอะไรอยู่ด้วยโอ้โหสวยสวยนะครับ สวยมาก อ่านี่คือบอร์ดก็คือวางพีระมิดไว้ตรงกลาง แล้วก็ random จุดสตาร์ทอูฐเนี่ยตามนี้เลยไม่ใช่ตามนี้สิคือเราจะต้องทอยลูกเต๋า random นะครับถ้าเกิดว่าทอยสีไหนได้เลขหนึ่งก็ให้วางไว้ช่องที่หนึ่งเลขสองเลขสามแต่ว่าผมขอวางนี้แล้วกันหรือจะวางแบบผมก็ได้ผมชอบวางเงี้ยเพราะขี้เกียจทอยตอนเริ่มเกม ก็เป็นอีก house rule หนึ่งที่ผมใช้แล้วก็ลองใช้ตามกันได้นะครับ แล้วก็วางอูฐคลั่งอูฐคลั่งเนี่ยภาคนี้จะเพิ่มอูฐคลั่งมาด้วยโดยที่อูฐคลั่งเนี่ยจะเป็นตัวสีดำและสีขาวแล้วก็วางกันแหละนะครับตามที่ผมวางเลยก็ได้ หรือจะทอยเต๋าเพื่อ random จุด position เริ่มต้นของมันอีกก็ได้ ทอยได้หนึ่งวางตรงนี้สองตรงนี้สามตรงนี้นะครับ ก็เป็นแบบทางกลับกันมาเส้นชัยอยู่นี้นะเส้นชัยเล็กๆ มองยากหน่อยแต่อยู่ตรงนี้นะให้เห็นนะครับ ต่อไปนะครับผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ผู้เล่นแต่ละคนเริ่มมาก็จะมีเงิน สาม บาท แล้วก็จะมีการ์ดจับมือหนึ่งใบ แล้วก็การ์ดที่เป็นสีอูฐเนี่ยสีทั้งหมดเนี่ยห้าใบนะครับก็คือครบกับอูฐห้าสีเลยนะครับ โดยที่ไม่มีอูฐคลั่งอูฐคลั่งเราทำอะไรกับมันไม่ได้เดี๋ยวอธิบายทีว่าอูฐคลั่งเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็จะมีแผ่นเสียงเชียร์กับเสียงโห่นะครับเนี่ยชอบการเปลี่ยนธีมนิดนึงของภาคนี้มากๆเลย ตรงที่ว่าอันเก่าจะเป็นกับดัก อันนี้เป็นเสียงเชียร์กับเสียงโห่เหมือนเสียงเชียร์แล้วไม่อูฐเนี่ยมีกำลังใจวิ่งไปข้างหน้าเสียงโห่นี่คือแบบทำให้อูฐแบบท้อถอยเดินกลับหลังอะไรประมาณนี้มั้งนะครับ นี่ก็คือ สิ่งที่เปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับอ่ะมาดูวิธีเล่นกันดีกว่า วิธีเล่นเกมนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะครับพอถึงตาเราเนี่ยเราเลือกทำได้ทั้งหมดนะครับ มีหลายอย่างให้เลือกทำได้มาดูเป้าหมายก่อนโทษทีเป้าหมายคือ มีเงินให้เยอะที่สุดนะครับใครมีเงินเยอะที่สุดคนนั้นชนะนะครับเอามาถึงตาเราทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกคือเราสามารถหยิบตั๋วได้นะครับ ถ้าเราหยิบตั๋วเนี่ยก็หยิบตรงนี้นะครับ โดยที่ตั๋วเนี่ยจะมีอะไรให้หยิบบ้าง จะมีตั๋วพีระมิด แล้วก็ตั๋วอูฐทั้งห้าสีนะครับ หยิบไปเพื่ออะไร หยิบไปเพื่อแบบว่าเฮ้ยถ้าเราคิดว่าในรอบนี้อูฐตัวไหนจะนำก็ให้หยิบตั๋วสีนั้นไป สมมติว่าเฮ้ยผมเห็นตัวไหนนำอยู่กูหยิบอันนั้นไปแล้วกันอ่ะผมอาจจะหยิบตั๋วนี้ก็ได้ ถ้าหยิบไปปุ๊บเนี่ยก็จบตาเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าตาหนึ่งเนี่ยเราทำได้อย่างเดียวเท่านั้น ตัวนี้หมายความว่าอะไร ถ้าเกิดว่าอูฐตัวนี้เนี่ยนำอยู่ที่หนึ่งตอนจบรอบเนี่ยจะได้เงินห้าบาท ที่สองได้เงินหนึ่งบาท และที่สามที่สี่ที่ห้าจะเสียเงินหนึ่งบาทนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ จะได้รับหลังจากการหยิบตั๋วมาตอนจบรอบนะครับ นอกจากนั้นครับคนเนี่ยคนต่อไปอยากจะแทงสีเขียวอีกก็แทงได้ถ้าตั๋วยังเหลือนะครับ โดยที่ตั๋วต่อไปเนี่ยจะเหลือสามบาทและมูลค่าน้อยลงหน่อยพูดง่ายคือถ้าเรารีบหยิบก่อนก็จะได้เงินที่มากที่สุดนะครับลองมาก็สองบาทและแผ่นสุดท้ายก็สองบาทเช่นเดียวกันจะมีสองบาทอยู่สองแผ่นนะครับ นี่คือการหยิบตั๋วอูฐเราสามารถหยิบตั๋วพีระมิดได้ถ้าเราหยิบตั๋วพีระมิดเนี่ยเดี๋ยวตอนจบรอบเราจะแลกเงินได้หนึ่งบาทนะครับจบรอบผมบอกจบรอบจบรอบรอบเนี่ยมันจะจบเมื่อไหร่เกมนี้รอบจะจบก็ต่อเมื่อตั๋วพีระมิดหมดพอตั๋วพีระมิดหมดก็จะจบรอบจบรอบแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวอธิบายทีหนึ่งนะครับอ่านี่หยิบไปเดี๋ยวจบรอบได้หนึ่งบาททุกครั้งที่หยิบตั๋วพีระมิดเสร็จแล้วนะครับให้เราเขย่าพีระมิดแล้วก็กดทีหนึ่งกึ๊กแล้วลูกเต๋าจะออกมาออกมาสิอ่าออกมาแล้วนะครับสีแดงสองและให้เราลูกเต๋ามาไว้ที่เต็นท์อ่าให้ทุกคนเห็นได้ว่าตอนนี้มีลูกเต๋าอะไรออกมาแล้วบ้างนะครับหมายความว่าในนี้จะไม่มีลูกเต๋าสีแดงเหลืออยู่อีกแล้วสีแดงสองมันก็จะเดินไปสองช่องโดยที่ถ้าเกิดว่ามีอะไรอยู่ข้างบนมันมันจะพาไปด้วยนะครับ หนึ่งสองตามนี้นะครับนี่คือสีแดงสองตอนนี้ใครนำอยู่ตอนนี้สีเหลืองถือว่านำอยู่นะครับตัวที่อยู่ด้านบนจะถือว่านำอยู่อ่ะตาคนต่อไปคนต่อไปเขาบอกเฮ้ยขอหยิบตัวพีระมิดมั่งอ่ะเขาก็จะทอยต่อกึ๊ก ออกมาสิอ่ะ ลูกเต๋าเทาออกครับก็คืออูฐคลั่งจะได้เดินนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเลขสีขาวคือตัวขาวเดินถ้าเป็นเลขสีดำคือตัวดำเดินอันนี้ อูฐคลั่งอ่าสีขาวเดินสามช่องหนึ่งสองสาม และเช่นเดียวกับอูฐปกตินะครับถ้าเกิดว่ามันเดินเนี่ยแล้วมีใครอยู่บนหลังมันเนี่ยมันก็จะพาตัวนั้นย้อนกลับมาด้วยนะครับย้ำอีกทีตัวขาวดำจะเดินย้อนกลับสมมตินี้จะเดินแข่งกันเหมือนเป็นอูฐคลั่งที่หลุดออกมาแล้วพยายามเดินย้อนกลับแล้วก็ทำให้อูฐตัวอื่นเสียขบวนอะไรประมาณนี้นะครับเมื่อลูกเต๋ามาเหมือนเดิมครับก็วางไว้ให้รู้ว่าลูกเต๋านี้ออกมาแล้วนะครับถ้ามีลูกเต๋าเทามาหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันจะมีลูกเต๋าสีหนึ่งที่มันไม่ได้ออกมานะครับก็คือซวยไปอูฐตัวนั้นรอบนั้นไม่ได้เดินเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความแกว่งมากกว่าภาคก่อนมากขึ้นนะครับไม่ใช่แบบเราคำนวณได้เดี๋ยวสุดท้ายตัวนี้ได้เดินอยู่ดีตัวนี้ก็จะนำอยู่ดีอันนี้ไม่มันอาจจะออกเป็นลูกเต๋าเทาก็ได้นะครับก็เป็นหนึ่งความเฮฮานะครับอ่ะนี่คือ action การหยิบตั๋วพีระมิดนะครับนอกจากนั้นมีอะไรอีกครับก็มี action การวางแผ่นเชียร์ตรงนี้แผ่นเชียร์เวลาวางครับถ้าวางใต้อูฐนะครับให้วางตรงไหนก็ได้ที่เป็นช่องว่างแต่ถ้าเกิดว่ามีคนอื่นวางอยู่แล้วเราจะไม่สามารถวางติดกับคนนั้นได้นะครับจะต้องเว้นอย่างน้อยหนึ่งช่องแผ่นเชียร์จะอย่างที่เห็นอ่าอย่างที่บอกไปแต่แรกก็จะมีเป็นเชียร์เพื่อให้อูฐเดินขึ้นหน้ากับโหเพื่อให้อูฐเดินถอยหลังนะครับสมมติผมยังไม่อยากให้มันไปไกลกว่านี้ผมขอวางโหไว้ตรงนี้แล้วกัน ในอนาคตครับมีคนเล่นแผ่นพีระมิดแล้วถ้าอูฐมันมา step ลงนี้ป้างเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้เงินทันทีหนึ่งบาทเจ้าของแผ่นนะครับได้ทันทีหนึ่งบาทเสร็จแล้วถ้าเป็นแผ่นโฮมันจะถอยหนึ่งช่องถ้าเป็นแผ่นเชียร์จะขึ้นหน้าหนึ่งช่องนะครับนี่เป็นแผ่นโฮถอยหลังหนึ่งช่องเวลาถอยเนี่ยมันจะไม่ขึ้นไปข้างบนถ้าถอยแล้วเข้าพวกพวกนี้มันจะไปอยู่ข้างล่างแทนนะครับอ่านี่คือแผ่นโฮนั่นเองนะครับนอกจากนั้นสามารถทำอะไรได้อีกนะครับเราสามารถที่จะ แทงได้ว่าอูฐตัวไหนเนี่ยจะชนะในรอบใหญ่นะครับไม่ใช่แค่รอบย่อย รอบย่อยก็คือถ้าอันนี้หมดเนี่ยอ่าเราก็จะเอาตั๋วมาคืนแล้วก็ดูเงินเลย แต่รอบใหญ่คือแบบถ้ามีอูฐตัวใดตัวหนึ่งนะครับอ่าหลบไปหน่อยมีอูฐตัวใดตัวหนึ่งเข้าเส้นชัยนะครับเกมจะจบทันทีพอเกมจบปุ๊บเนี่ยก็มาดูนั่นแหละว่าใครแทงถูกอันนี้ ซึ่ง action การแทงอันนี้ครับเราจะต้องใช้การ์ดที่เรามีอยู่ห้าใบนี้ไปเลือกลงที่ช่องด้านบนนี้นะครับสองช่องนี้นั่นเองโดยที่ช่องทางซ้ายครับเป็นการแทงว่าให้ตัวนั้นเนี่ยจะเข้าเส้นชัยแน่นอนอ่ะสมมติผมคิดว่าสีเหลืองแล้วกันผมก็จะการ์ดสีเหลืองเนี่ยไปคว่ำไว้นะครับเราสามารถแทงได้มากกว่าหนึ่งรอบนะครับแต่การแทงพวกนี้จะเสียตาไปเลยนะครับอย่างที่บอกว่าตันทำได้อย่างหนึ่งจะหยิบตั๋วหรือจะวางแผ่นอันนี้หรือว่าจะแทงรอบใหญ่นะครับหรือถ้าเราคิดว่าเฮ้ยสีฟ้าแม่งต้องเป็นที่โหลแน่นอนเราสามารถแทงตรงนี้ได้อันนี้คือแทงตัวที่โหลก็คือตอนจบเกมเนี่ยใครอยู่ไกลสุด ให้มาดูตรงนี้และคนที่ทายถูกคนแรกจะได้แปดบาทลองมาห้าบาทสามบาทสองบาทหนึ่งบาทนะครับส่วนทุกใบที่ทายผิดจะต้องเสียเงินหนึ่งบาทด้วยตอนจบเกมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง action ที่สามารถทำได้ก็คือลงการ์ดอูฐสีพวกนี้นั่นเองนะครับในกรณีที่เราเล่นหกคนหรือมากกว่านะครับเราจะสามารถใช้การ์ดจับมือนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งการ์ดจับมือดีตรงไหนนะครับสมมติผมขอใช้การ์ดจับมือกับคนคนหนึ่งเราจะต้องเอาการ์ดเนี้ยพลิกด้านแล้วก็ไปแลกกับเขามาเราก็จะได้การ์ดของเขามาแทนนะครับคนที่โดนแลกโดนบังคับเลยนะว่ามึงต้องแลกกับกูนะครับแต่เราจะแลกกับใครได้นั้นคนนั้นจะต้องยังไม่ใช้การ์ดจับมือนะครับพอใช้ไปแล้วปุ๊บเกิดอะไรขึ้นตอนจบรอบเนี่ยเวลาเขาได้เงินจากตั๋วไหนก็ตามเราสามารถเอาส่วนแบ่งได้ด้วยก็คือจะได้เท่าเขามาเลยนะครับและเขาก็จะได้จากเราเช่นเดียวกันจะเอาจากตั๋วพีระมิดก็ได้หนึ่งบาทอย่างน้อยก็ได้หนึ่งบาทถ้าคนที่เราแลกไปเนี่ยเขาหยิบพีระมิดนะครับแต่ถ้าเขาหยิบพวกตั๋วสีพวกนี้แล้วเขาได้ห้าบาทเนี่ยเราก็จะได้ด้วยนะครับนี่คือ action การจับมือนั่นเองในกรณีที่เล่นหกคนขึ้นไปนะถ้าเล่นต่ำกว่านั้นใช้ไม่ได้นะครับก็เอาเก็บใส่กล่องไปเลยก็ได้ นี่คือ action ทั้งหมดนะครับพอตั๋วหมดตั๋วหมดมันจะหมดเมื่อไหร่เมื่อลูกเต๋า ทอยมาอ่ะพอมีคนหยิบปุ๊บก็ทอยมาอีกปึ้งอ่ะสีฟ้าเดินเห็นไหม แล้วก็มีคนหยิบตั๋วอีกปุ๊บอ่ะก็ทอยอีกบ้างอ่ะสีเหลืองมีกี่เดินสามสีเหลืองก็เดินไปสามหนึ่งสองสาม อ่ามีคนหยิบพีระมิดอ่ะเนี่ยหมดแล้วก็จะทอยลูกสุดท้ายปึ้งสีม่วงเดินสามหนึ่งสองสามจบรอบนี่คือจบรอบเล็กพอจบรอบเล็กครับครับปั๊บปึ๊บเออเอาเข้าไปลิ้นพันก็ให้มาดูตั๋วที่เรามีอยู่นะครับเหมือนถ้าเกิดว่าก่อนนั้นเนี้ยผมได้หยิบอันนี้ไปนะครับเนี่ยถ้าสีสีเหลืองมันนำอยู่ที่หนึ่งได้เงินห้าบาทก็จะได้เงินห้าบาทนี้แล้วตั๋วคืนนะครับถ้าสีเหลืองเป็นที่สองได้หนึ่งบาทนอกนั้นผมต้องเสียเงินหนึ่งบาทแล้วเอาตั๋วคืนก็ทุกคนพอจบรอบเนี่ยทุกคนก็จะเอาตั๋วพวกนี้คืนแล้วก็หยิบตังค์ทันทีรวมถึงตั๋วพีระมิดที่ใครหยิบไปก็คืนแล้วก็หยิบตังค์หนึ่งบาทต่อหนึ่งตั๋วที่เขาหยิบไปนะครับแล้วก็เริ่มรอบอ่าแล้วก็ลูกเต๋าโทษทีเอากลับใส่พีระมิดใหม่นี่เดี๋ยวแกะให้ดูโคตรเท่มันแกะได้ง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็เริ่มเล่นโดยเริ่มจากคนถัดไปเลย ก็คือจบรอบที่ใครก็เริ่มที่คนถัดไป ตามนั้นครับย้ำอีกทีเมื่อไหร่ก็ตามที่อูฐเข้าเส้นชัยปุ๊บมันจะเป็นเหมือนการจบรอบเล็กอีกทีหนึ่งเราก็เอาตั๋วขึ้นแล้วก็หยิบเงิน เสร็จแล้วครับก็ให้เรามารื้อการ์ดตรงนี้ดูว่าเฮ้ยใครที่อยู่ล่างสุดและตอบถูกเนี่ยจะได้เงิน แปด บาท แล้วก็ได้ลดหลั่นมา แปด บาท ห้า บาท สาม บาท สอง บาท หนึ่ง บาทนะครับและการ์ดทุกใบที่ตอบผิดก็ให้แยกมาเลย แล้วก็คนที่เป็นเจ้าของการ์ดนะก็ต้องเสียเงิน หนึ่ง บาทต่อ หนึ่ง ใบที่เขาตอบผิดนะครับ แล้วก็นี่ก็คือการจบเกมเกมนี้ ซึ่งมันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่จะจบเกมก็คือถ้าไอ้อูฐคลั่งวันนี้ฮะมันเดินมันเดินเข้าเส้นชัยย้อนหลังก่อนไอ้พวกนี้ก็จบเกมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อูฐมาดูการเดินของอูฐคลั่งนิดหนึ่งมันจะมีนิดหนึ่งเขาบอกว่าอ่าพวกนี้สมมติสีม่วงเดินสองมันก็จะเดินไปหลังสีขาวถูกไหม ถ้าในกรณีที่อูฐคลั่งเนี่ยมีใครอยู่บนหลังนะครับ แล้วเราทอยลูกเต๋าสีเทาเราจะไม่ต้องสนสีของเลขเลย ว่ามันเป็นสีขาวหรือสีดำ อ่าเนี่ยถ้าปกติเลขสีดำเนี่ยอูฐดำจะต้องเดิน เลขขาวอูฐขาวต้องเดิน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีแล้วผมทอยได้หนึ่งดำเขาบอกว่าตัวที่มีอูฐอูฐดีๆอยู่ข้างหลังมันจะเดินอ่ะก็คือสีขาวก็จะเดินปึ้งก็ทำให้สองตัวนี้ถอยลงมา อันนี้ก็เป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่ทำให้มันมันเดาอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มันก็จะฮาดีเวลาเจอสถานการณ์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดยังไงกับ เวอร์ชันนี้บ้าง แล้วเดี๋ยวจะผมจะบอกไอ้ก่อนไปดูความคิดเห็นส่วนตัวผมขอบอกความแตกต่างหน่อยดีกว่าว่ามันแตกต่างจากเวอร์ชันเก่าตรงไหนนะครับ อย่างแรกคือ artwork สวยกว่าเดิมเยอะมากนะครับ อูฐที่เคยเป็นไม้ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่พลาสติกโง่ๆแบบของเล่นโง่ๆตามเซเว่นอะไรพวกนี้นะ นี่เป็นพลาสติกมนๆอย่างดี ไม่มีเศษไม่มีอะไรเลยนะครับ คุณภาพดีมากนะครับ ส่วนลูกเต๋าก็ไม่ใช่ลูกเต๋าไม้ที่สกรีนแล้วก็เล่นไปไม่รู้จะลอกเมื่อไหร่ นี่เป็นลูกเต๋าพลาสติกอย่างดี ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบลูกเต๋าไม้นะครับ ลูกเต๋าพลาสติกอย่างดีแล้วก็สลักข้างในนะครับ สลักนะไม่ใช่สกรีนนะครับ ก็คือมันจะไม่ค่อยลอกเพราะมันบุ๋มลงไปไงนะครับอ่าความจริงมีอีกลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ลูกเต๋ามีเพิ่มมาอีกหนึ่งลูกคือสีเทานั่นเอง แล้วก็อูฐเพิ่มมาสองตัวเป็นอูฐคลั่งที่เอามากวนตีนนะครับพูดง่ายคือของเยอะกว่าเดิมนะ แล้วก็รวมถึงตั๋วนี้ครับ ก็ปกติจะมีสีละสามนี้มีสีละสี่นะครับ แล้วก็จะมีการ์ดจับมือเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มีต้นมะพร้าวเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็เหรียญครับ เหรียญปกติแล้วอันเก่าจะเป็นเหรียญ cardboard โง่ๆอันนี้เป็นเหรียญพลาสติกนะครับ อย่างดีนะครับ สลักลายมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนอีกอะหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีที่เปลี่ยน artwork อะไรนิดหนึ่งคือทุกอย่าง artwork แบบมันดู smooth กว่าเดิมเยอะเลย อันอันเดิมมันจะดูแห้งๆหน่อยนะครับ โอเค มาดูความคิดเห็นส่วนตัวกันเลย โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับคนที่เป็นเจ้าของ edition แรกด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าอันนี้แม่งดีกว่าทุกอย่างเลย ไม่มีไม่มีข้อที่เสียกว่าเลยแม้แต่ราคายังดีพอๆกันเลยนะครับ เรียกว่าราคาดีกว่าดีกว่า เพราะของมันได้เยอะกว่าไง แล้วคุณภาพดีกว่าด้วยนะครับ คือของเยอะกว่าและแพงกว่าในในราคาที่เท่ากันก็ถือว่าถูกกว่าถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลไหนเลยตรงไหนเลยที่ตัวแรกจะดีกว่านะครับ ซึ่งของที่ให้มาเนี่ยเราจะเล่นเหมือนตัวแรกก็ยังได้นะครับ ตัดไออูดขาวดำออกถ้าต้องการก็ได้นะครับ หรือจะไม่ใช้การ์ดจับมือก็ได้นะครับ คือเล่นเหมือนตัวแรกได้ทุกประการถ้าคุณยังชอบตัวแรกอยู่ แต่ว่าอย่างที่เห็นครับพีระมิดก็เป็นพลาสติกแล้วเก่าเป็นกระดาษยุ่ยๆธรรมดา ซึ่งอันเก่าเนี่ยผมเล่นบ่อยมากลูกค้าเล่นบ่อยลูกค้าชอบ ผมก็เล่นเล่นบ้าง คือไม่ได้เป็นเกมโปรดอะไรขนาดนั้น แต่ก็สนุกดีแล้วก็เล่นกับผู้เล่นใหม่ได้นะครับ ก็ทำให้เล่นจนพีระมิดเยินอะเยินจนแบบเยินไม่รู้จะเยินเยินจนยับจนยุ่ยยี่อะไรไม่รู้อันนี้เป็นพลาสติกแล้วเป็นพลาสติกแล้วมัน โคตรดีโคตรเจ๋งแต่ว่าแอบแอบกังวลนิดนึงไอ้ตรงเนี้ยครับถ้าเปิดเข้าเปิดออกนานๆมันจะหลวมหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะนี้เป็นของใหม่เลยนะครับ ลูกเต๋าดีขึ้นคือมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คุณจะไปซื้อตัวแรกอะถ้าตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ และถ้าถามผมว่า ถ้ามีตัวแรกอยู่แล้วล่ะ ซื้อตัวนี้ดีไหม ถ้าคุณเป็นคนชอบ Camel Up มากๆแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้เกมนี้ ยังไงก็ควรซื้อนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าบอร์ดเกมเป็นของสะสมอะคือมันมันดูดีกว่าเยอะเหรียญก็ดีกว่าแบบ ไม่มีเหตุผลเลยที่คุณจะไม่ซื้อนะครับ ซึ่งซื้อมาเถอะแล้วก็หาทางขายตัวเก่าโลโลเอานะครับ ก็ก็อย่างดี แต่ถ้าคุณยังไม่มีตัวแรกเลยก็แสดงความดีใจด้วยนะครับ ซื้อตัวนี้ไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเปลืองเงินกับตัวแรกนะครับโอเคยกเว้นจะเจอตัวแรกที่มันถูกจริงอะไรก็ว่าไปทีนะครับอ่า ขอพูดข้อดีข้อเสียของเกมก่อนแล้วกัน ซึ่งความจริงผมจำไม่ได้ผมเคยรีวิว Camel Up ไปยังนะครับ ก็ข้อดีข้อเสียก็ขอพูดให้โดยรวมเลยกันสำหรับคนที่ทั้งเคยเล่นและไม่เคยเล่นนะครับ ข้อดีคือ ใครก็เล่นได้นะครับ ใครก็เล่นได้ ถามว่าคนที่เล่นเกมเจนเจนมาแล้วเล่นแล้วสนุกไหมก็ยังสนุกนะ สนุก เพราะว่ามันมีอะไรให้คำนวณไม่ใช่ดวง มันไม่ใช่ดวงอย่างเดียว เพราะเราเห็นได้ว่าลูกเต๋าอะไรออกมาแล้ว แล้วลูกเต๋ามันก็มีแค่เลขหนึ่ง สอง สาม มันไม่ได้หนึ่งถึงหกมันไม่ได้แบบความดวงมันเลนมันกว้างขนาดนั้น เรายังพอคำนวณได้ว่ามันจะเดินไปไงไง แล้วก็มีเรื่องการวางกับดักที่ทำให้เราพอที่ว่า เฮ้ย เดี๋ยวถ้ามันโดนกับดักนี้ถอยแล้วตัวนี้จะพลิกขึ้นมานำแทน อ่า มันไม่ใช่ตัวที่นำอยู่แล้วก็จะนำไปเลย มันก็จะ พอคำนวณได้และและยิ่งการที่มีลูกเต๋าเทาเนี่ยโหแม่งเจ๋งมากมันทำให้ไม่มีความชัวร์อยู่ในเกมนี้แล้วครับ แต่ก่อนมันจะมีเรื่องความชัวร์คือแบบตัวไหนนำก็นำชัวร์ตัวไหนโหลก็โหลไปแล้วอ่ะตามไม่ทันแน่นอนเพราะมันเดินได้ไกลสุดคือสามช่องอ่ะแต่นี่มันมีลูกเต๋าเทาที่ทำให้บางรอบแบบบางตัวมันไม่ได้เดิน มันไม่ใช่เดินทีละช่องไปด้วยแต่บางทีมันไม่ได้เดินเลย และยังมีไอ้ตัวไอ้ตัวสองตัวนี้ที่มันจะทำให้ตัวที่นำอยู่แล้ว บางทีแม่งพากลับมาด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอการทายทายทายรอบใหญ่เนี่ยในภาคเก่าๆบางทีมันเป็นแทบจะชัวร์แล้วอ่ะถึงค่อยทาย อันนี้ต่อให้ชัวร์แล้วทายไปมันก็อาจจะผิดได้นะครับก็มีหลายจุดหลายครั้งมากที่มันพลิกแพลงแบบในที่ภาคเก่าไม่สามารถพลิกแพลงได้ แต่ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นคือ มันไม่ได้พลิกแพลงถึงขนาดดวงถึงขนาดแบบ โยนเหรียญหัวก้อยไม่ใช่ มันยังดูได้ยังคำนวณได้ว่าตัวไหนมีสิทธิ์ที่จะนำเยอะน้อยขนาดไหนนะครับมันชอบตรงนี้มากๆ แล้วก็ ชอบการหยิบตั๋วชอบชอบ process เกมด้วยที่มันไม่ใช่เสีย ไม่ใช่เสียเท่ากับได้เหมือนหลาย ๆ เกมพนันคือเกมนี้เนี่ยมันจะได้มากขึ้นเรื่อยๆได้มากขึ้นเหมือนเราเก็บแต้มมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นคือเราไม่ต้องคิดเป็นพนันก็ได้คิดเป็นเกมที่แบบเป็นยูโรที่เก็บแต้มที่มีเรื่องทอยเต๋าอะไรเข้ามาก็ได้ คือเปลี่ยนธีมเลยก็ได้โดยใช้ระบบเนี่ยนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็น process ที่แต้มเราจะงอกเงยขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็มานับแต้มกันคือแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ชอบมากไม่ใช่แบบ เพราะว่าเกมนี้เวลาเสียมันเสียแค่บาทเดียวเองนะครับแต่ว่าบางทีมันเสียมันไม่ได้เสียนะมันเสีย action เนี่ยเพราะตาหนึงมันทำได้อย่างเดียว ถ้าเราเผลอหยิบตั๋ว แล้วแม่งลบหนึ่งบาทเนี่ยถือว่าเจ็บแล้วนะ เพราะว่าแทนที่ action ในตานั้นเราจะไปวางกับดักได้หรือไปหยิบตั๋วที่มันได้เงิน หรือไปหยิบตั๋วพีระมิดที่ได้เงินชัวร์ๆคือเสีย action แล้วได้เงินชัวร์ๆเนี่ยอันนี้กลายว่าเสีย action แล้วต้องเสียเงินด้วยนะครับเพราะนั้นการเสียมันก็ไม่ได้เสียที่แบบเสียมันดูเหมือนเสียเล็กน้อยก็จริงแต่ถ้าคุณเล่นจริงจังผมผมจะรู้สึกว่าแม่งเสีย action เพราะว่าทุกคนแทบจะมี action เท่ากันเลยนะครับ อชอบ flow เกมนี้ผมชอบเกมอะไรประมาณนี้มากที่ไม่มีการเปลี่ยน turn order แล้วก็มันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน turn order คือบางเกมเนี่ยมันจำเป็นต้องเปลี่ยนเพราะมันส่งผลกับ ส่งผลกับความได้เปรียบเสียเปรียบ แต่เกมนี้เนี่ยมันวนไปเลยวนไปเรื่อยซ้ายไปเรื่อยซ้ายไปเรื่อยจบรอบปุ๊บอ่ะก็ซ้ายต่อจบรอบปุ๊บอ่ะซ้ายต่อไปเรื่อยๆคือมันเลยเป็นเกมที่ flow ดีมากๆ แล้วก็ flow มันดีอีกอย่างหนึ่งคือมันตาหนึ่งมีแค่หนึ่ง action เท่านั้น แล้วก็ไม่มีอะไรให้คิดเยอะมาก แต่ว่ามันมีอะไรให้คิดระหว่างนั้นไงคือตาคนอื่นอยู่แล้วก็คิดว่าเราจะหยิบอะไร หรือบางทีเราต้องคิดเดี๋ยวนั้นก็มีเพราะว่าแบบบางทีไอ้ตัวนี้มันเดินนำเอ้ยกูต้องหยิบอันนี้อะไรคือหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันคิดได้ทันทีทันใดเดี๋ยวนั้นเลยมันทำให้ flow เกมไม่ได้ไม่ได้นานมาก มันจะมีนานบางครั้งนิดนึงตรงช่วงที่แบบมันสองจิตสองใจเลยก็นิดเดียวแต่ก็เพราะนั้น downtime เกมนี้แทบไม่มีแทบไม่มีต่อให้เล่นคนเยอะก็ตาม มันก็จะผ่านไปได้ปาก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 แต่ก็แนะนำสี่ห้าคนก็พอครับอย่าเล่นเกินกว่านั้น ซึ่งพอเล่นเกินกว่านั้นเนี่ยภาคนี้ก็ยังทำอันนี้มาให้เพราะเพราะว่ามันภาคที่แล้วอ่ะเล่นหกเล่นแปดคนทีโอ้โหไอตั๋วนี่ไม่พอหยิบนะครับ อย่างแรกที่เขาทำเพิ่มมาคือเขาเพิ่มตั๋วเลขสองมาอีกอันหนึ่งทำให้ พอหยิบแน่นอนอ่ะ พอหยิบแน่นอนนะครับ หรือถ้ามันยังไม่พอหยิบอีกมันก็ยังมีอันนี้ที่แบบว่าเอ้ยกูหยิบไม่ทันงั้นกูยื่นนี้ให้มึงเลยแล้วกันเดี๋ยวกูเอาเงินจากมึงด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นระบบที่ ดีนะที่ดีเออเขาคิดได้ยังไงวะนะครับ แล้วก็เรื่องอูฐขาวอูฐดำก็อย่างที่บอกแต่แรกทำให้dynamic เกมมันเยอะขึ้น แล้วก็เล่นแล้วมีอะไรให้ลุ้นเยอะขึ้นนะครับ ไม่ใช่แบบตายตัวคนนำก็นำโด่ไม่มีทางกลับมาเลยอย่างเงี้ย ซึ่งเน้นเป็นจุดจุด จุดที่ผมไม่ชอบในภาคแรกที่ผมเกลียดมากทำให้แบบ Camel Up ไม่ได้เป็นเกมที่ผมชอบสักทีอะไรเงี้ยนะครับ แต่อันนี้กลายเป็นอันนี้คือแบบ เฮ้ยมัน balance มันมีเรื่องการ catch up มันไม่ใช่แบบนำและนำเลย คืออูฐไม่ snowball ไม่ใช่คน snowball นะ คือคนมันก็แทงตัวไหนก็ได้แต่อูฐมัน snowball มากในภาคแรก แต่เกมภาคนี้ตัดตรงนั้นไปได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เกมนี้ครับ Camel Up Edition ใหม่ครับ เป็นเกม recommend ครับ ใครที่หาเกมเล่นกับครอบครัวอยู่ครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งไหนๆก็พูดแล้วขอพูดข้อเสียที่เพิ่งคิดได้อย่างนึงคือ เป็นเกมเล่นง่ายที่สอนยากพอสมควรนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าใครคิดเห็นยังไงกับผมบ้างตรงกับผมหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าเป็นเกมเล่นง่ายที่ควรจะสอนง่ายกว่านี้มันกลับสอนยากแต่มันก็สนุกอะและทุกคนก็เล่นได้ คือสอนแล้วทุกคนเล่นได้ ไม่ใช่สอนแล้วก็ยังแบบเล่นไม่ได้อะไรอีกนะครับ เพราะฉะนั้นครับก็เลย recommend แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับ ทางร้าน Stronghold Board Game at Siam สักอย่างนั่นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ส่งตัวเกมนี้มาให้รีวิวกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ บ๊ายบายครับผม